มาเรื่องคุณทักษิณ
ค่ะ
เพราะว่าโอ้โหเป็นประเด็นฮือฮากันไม่น้อยเลยนะคะเรื่องของคุณทักษิณที่ไปพบกับพวกกลุ่มกองกำลังต่างๆเนี่ยกลุ่มนะที่คุณทักษิณเขาไปพบนะนี่
อืม
รู้ไหม
ชื่อย่อ
KNPP KNLA KNU RCSS NUG อุ้ยเยอะไปหมด
ใช่
และคุณทักษิณเป็นคนประสานไปเอง
อ๋อ
ข่าวลงเลยอุ้ย VOA ของสหรัฐก็ลง
อ๋อ Voice of America อ่า
แล้วก็ในอะไรนะพวกสำนักข่าวของมันดาเลป่ะ ของเมียนมาเขาอะ
อ๋อเมียนมาอืม
ใช่ไหมใช่ไหม นั่นแหละเขาก็ลง
ใช่ชื่อกลุ่มเนี่ยเต็มไปหมดเลยพี่โอ้โหเนี่ยต้องเล็กต้องเมมไว้เลยอะว่าไอชื่อย่อเนี้ยมันคือกลุ่มไหน
อืม ใช่เพราะเราไม่รู้เลย
<laughs> เออเพราะ
นั่นแหละคือคุณทักษิณอ่ะ ได้ไปพบกับคนเหล่านี้พวกกลุ่มต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วปรากฏว่าการหารือกันเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าไม่ได้หารือกันครั้งเดียวนะ
อืม
หารือกัน2ครั้งในช่วงเดือนมีนาคมและก็เมษายน
ก็แกไปเชียงใหม่สองครั้งอ่ะใช่ไหม
ใช่
เออ
ครั้งแรกตอนมีนาเนอะ
อืม อืม
แล้วก็ไปอีกทีหนึ่งก็สงกรานต์นั่นแหละแสดงว่าไปพบตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ
พี่แล้วมันจังหวะพอดีนะเพราะว่าตอนนั้นอะเล็กตามข่าวนี้อยู่ช่วง17-18มีนาเนี่ยกลุ่ม
อืม อืม อืม
เราเนี้ย7กลุ่มเขานัดเจอกันที่เชียงใหม่พอดีที่โรงแรมอะไรแถวช้างเผือกพอดีเลยก็อาจจะเป็นช่วงนั้นก็ด้วยก็ได้อืม
อืม เออเออ อืม อืม อ๋อ
เออ
อ่ะเนี่ยคุณทักษิณคงได้ข่าวนี้แหละ
อืม
ว่าพวกเนี้ยมาอยู่ที่เชียงใหม่รวมตัวกันแล้วก็ถือโอกาสเลย
ใช่ใช่ ใช่เนี่ยนำโดยตอนนั้นเนี่ยแต่ตอนนั้นเนี่ยคนที่อย่างที่เรารู้จักเนี่ยแน่นอนก็เขาจะมีใครนะมีเจ้ายอดศึกใช่ไหม
เออ อืม อืม อืม
แล้วก็ม
พอเจ้ายอดีศึกเขาก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่บ้านที่เชียงใหม่เคยไปสัมภาษณ์อยู่เชียงใหม่แต่ถ้าเวลาเปิดเผยก็ต้องไปนู่นดอยไตโดนดอยไตแรงอ่ะแล้วก็
<laughs> อืม อืม อืม
พลเอกมูตูเซโพนะของ
อืม
KNU นี่แต่เขามีพลโทหญิงด้วยนะ
<laughs> เออ เหรอ
พลโทหญิงหนอกระปอทู
หนอกกปอทู
เป็นเลขา
ชื่อเก๋ใช่
KNLA
เออเออ
เออเราก็ดูว่าเฮ้ยพลโทหญิงเราก็เลยเปิดรูปดูโอ้โห
อืม เป็นไง ไม่เหมือนพลโทหญิงเลยใช่ไหม
หน้า เหมือนป้าคนหนึ่งหน้าเหมือนป้าคนหนึ่งแต่ไม่แน่เวลาคือเขาไม่ได้
<laughs> อ้าวแต่จะต้องเป็นคนที่แบบน่าเชื่อถือมาก
ใช่แต่พอดีว่าเขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบไงพอดีเขามาในเมืองไทยเขาจะใส่เครื่องแบบไม่ได้ไงเขาก็ใส่ชุดปกตินั่งประชุมกันไงก็คือเหมือนป้าคนหนึ่งอายุประมาณสักเกือบ60อะไรประมาณ
อืม เออ อืม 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 โอ้โหแล้วผู้หญิงนะที่ขึ้นมาได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
ก็ใช่ไง เนี่ยเออ
แล้วกลุ่มกองกำลังอ่ะโอ้
คน ใช่คือเล็กยังแบบว่าเออทำไมไม่มีนักข่าวไปทำสกู๊ปเรื่องเขาวะเออน่าสนใจเป็นพลโทหญิงเนี่ยหนอกระปอทูเนี่ยนะเลขา
อืม อืมอืมอืม อืม
KNLA
อืม
เออโอ้โหเนี่ยหลายกลุ่มเลยที่มาพบปะกันในวันนั้น
อืม พวกเนี้ยรับรองเลยต้องพูดภาษาไทยได้เนอะ
ใช่โอ้โหพี่
เออ
นี่แหละบ้านอยู่ในเนี้ยบ้านอยู่ในเชียงใหม่ส่วนใหญ่นะบางทีอยู่บนดงบนดอยบ้าง
อืม นี่แล้วตามข่าวนะเขาก็บอกเลยนะว่าบรรดาผู้นำกลุ่มต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ตอบรับข้อเสนอของคุณทักษิณนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณทักษิณเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออะไรไป
อืม อืม
เออ คือว่ากันว่าคือคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้คือพยายามที่จะเป็นตัวกลางเนี่ยทางฝ่ายเนี่ยเขาบอกเลยนะออกไปให้สัมภาษณ์กับพวกเนี่ยทาง
อืม ค่ะ
VOA ทางอะไรพวกเนี้ยเขาบอกเลยว่าตอนนี้คือคุณทักษิณเนี่ยพยายามที่จะมาเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาแต่ว่ากลุ่มกองกำลังต่างๆเนี่ยเขาก็ยังสงสัยคือสงสัย
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
ในประเด็นที่ทำไมคุณทักษิณเนี่ยถึงเร
อืม
่งที่จะพยายามอ่ะจะประสานทั้งสองฝ่ายอ่ะทั้งเมียนมากับทางกลุ่มต่างๆเนี่ย
อืม
ให้แบบยุติลงให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
และในขณะเดียวกันคือเขาก็รู้ว่าคุณทักษิณเนี่ย ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจในเงื่อนไขความขัดแย้งในปัจจุบันที่มันมีอยู่ไงคือขาดความเข้าใจเพราะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้ก็เลยอ่ะเหมือนกับแค่ฟังเอาไว้อ่ะ
ใช่ อืม อืม
ให้รู้ว่าเนี่ยมันกำลังจะมีความเคลื่อนไหวอะไรเพราะเป็นใครอะนะก็ต้องฟังนะเพราะก็รู้อยู่ว่าคือคุณทักษิณคือนายกตัวจริงเสียงจริงอะ
อืม <laughs>
เป็นใครใครก็ต้องไปฟัง
หรือพูดให้ซอฟต์หน่อยก็คือเป็นนายกเงาแล้วกัน
ศูนย์อำนาจ
<laughs>
<laughs> ศูนย์กลางแห่งอำนาจ
เป็นนายกเงาเออ
นั่นน่ะ
เออ
ใช่ไหมนะทุกคนอ่ะก็ไปฟังแต่ว่าเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีผลอะไรนะ
อืม
นี้เราก็ต้องรอดูไงว่ามันจะมีผลอะไรตามมาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆทางการเมียนมาเขาไม่พอใจมากเลยเพราะว่าโฆษกรัฐบาลฐานเมียนมาเนี่ยนะออกมาบอกเลยอย่างที่ย้ำตั้งแต่ตอนช่วงต้นรายการนะบอกว่าคือแม้ว่าจะรู้จักเป็นการส่วนตัวแต่เขาก็ไม่เห็นด้วยไงเขามองว่าไม่มีความเหมาะสมเลยที่คุณทักษิณเนี่ยไปพบกับพวกกลุ่มกองกำลังเหล่านี้ซึ่งเขามองว่าเป็นพวกกลุ่มก่อการร้าย
อืม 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 อืม
มันเขาก็ต้องมองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายแหละ
ใช่ใช่อืม
ในเมื่อมาทำสงครามกับทางรัฐบาลน่ะ
อืม
แล้วคิดดูอ่ะไอ้บทบาทครั้งนี้อย่างที่บอกนะว่ามันจะส่งผลนะรอดูไม่รู้อาเซียนเขาจะประชุมกันอีกทีเมื่อไหร่เนาะ
เออ
เนี่ยจะ
ใช่
มีการพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้ไหมที่ทางคุณทักษิณเนี่ยเข้ามาข้องแวะดูอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้ เออต้องดูว่ามีใครจะเสนอแบบให้ที่ประชุมพิจารณาเรื่องนี้ไหม
ลาวปีนี้ลาวเป็นประธานอาเซียน
อ๋อ
เนี่ยเป็นช่วงเนี้ยไม่ได้บอกปีนี้ช่วงนี้ลาวเป็นประธานอาเซียน
อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหรือเปล่าแล้วลาวเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านในพวกเพื่อน
อืม อืม
บ้านเพื่อนใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยแล้วคุณเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในเนี่ยโอ้มันส่งผลอย่างแรงนะและเป็นนโยบายหลักเลยอะของอาเซียนเนี่ยที่เขาประกาศเอาไว้เลยว่าห้ามแทรกแซงกิจการภายในของใครก่อนหน้านี้มันเคยมีอะไรนะมาเลป่ะ
อ่า อืม
ที่มันเคยเป็นประเด็นออกมา ที่เขาไปยุ่งเกี่ยวไปอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยเคยมีเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละแล้วที่สำคัญน่ะหลายคนก็มองเลยนะว่าเรื่องนี้มันจะส่งผลไปถึงจีนด้วย
อ่า อืม อืมใช
เพราะก็รู้อยู่เรื่องของค่วามสัมพันธ์ระหว่างพม่ากับจีนน่ะแล้วคุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยโอ้โหมันกระทบถึงจีนเลยนะเนี่ย
มากับจีน อืม อืม
อืม
ซึ่งจริงๆ ตอนเนี้ยถ้าคุณทักษิณคุยแล้วคุยจริงเนี่ยนะคือแสดงว่าคุณทักษิณนะแยกคุยทีละกลุ่มทีละกลุ่มเล็กๆเพราะว่ามติที่เขาประชุมกันเจ็ดกลุ่มวันนั้นเน่ยเขาตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วก็มีสมาชิกจากเจ็ดทั้งเจ็ดกลุ่มชนกลุ่มน้อยเนี่ยโอ้โหชื่อ
อืม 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 อืม
เขาให้เจ้าจริงๆมันต้องคุยกับเจ้ายอดศึกก่อนแต่เจ้ายอดศึกให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้คุยนะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าเจ้าจะเขาให้เจ้ายอดศึกเป็นประธานแล้วก็เนี่ยมีอะไรชื่ออะไรนะนายอองมิน
อืม อืม
พันเอกจ่ายเงิน
อืม
พันเอกวิลละไซไซโนอองอะไรเงี้ยโอ้โหชื่อเลยโอ้โหพลใหญ่พลเอกนะพลเอกซอลสตีพลจัตวาเสงวินแล้วก็พลโทหญิงนี่ก็อยู่ในคณะกรรมการการพูดคุยด้วยส่วนใหญ่เป็นทหารทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า
อืม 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 อืม
มติคือต่อไปถ้ามีการพูดคุยเจรจาเนี่ยต้องคุยในนามคณะกรรมการนี้แสดงว่า
อืม อืม อืม
เขาแยกคุยแต่ละกลุ่ม
แล้วถามว่าไอ้การเจรจาที่คุณจะเข้ามามีบทบาทเป็นตัวกลางเนี่ยเพื่อให้ปัญหามันยุติได้ถามว่ามันจะเสร็จในเร็ววันไม่มีทางหรอกเรื่องการพูดคุยเนี่ย
อืม อืมใช่
มันไม่ได้พูดกันง่ายๆนอกจากมันมีอะไรแฝงอยู่ไง
อืม
อืม
ใช่เพราะฉะนั้น
แล้วประเทศมหาอำนาจเองเนี่ยเขาก็
เรื่องพม่าเขาก็อยากจะ
อืม
เคลียร์ให้จบ
อืม
อืม
โอ้ยเขาก็กดดันทุกวิถีทางแหละ
เออ
ตอนนี้ก็เนี่ยก็พูดบอกแล้วไงเรื่องประเทศมหาอำนาจเนี่ยกับรัฐบาลไทยอ่ะช่วงเนี้ย
เออเออ อืม
เขาก็ tag team กันเพราะนั้นพม่าตอนนี้ต้องระแวดระวังแล้วแหละ
อืม อืมแล้ว
เนี่ยมันจะเป็นปัญหาเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทั้งกับนายกอันวาทั้งกับเรื่องพม่าเนี่ยก็เหมือนคุณทักษิณก็แบบตั้งเป้าด้วยว่าฉันจะแบบเป็นเหมือนผู้อะไรนะผู้สร้างสันติภาพในภูมิภาค
อืม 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 เออใช่
โอ้โห
แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก
ใช่
เอาดูแค่เนี่ยเห็นไหมที่เราคุยกันมาเรื่องใต้อะถามเลยจบไหม
อืมใช่แม้
เนี่ยไม่ต้องอะไรไม่ต้องเรื่องใต้เรื่องในสารพัดเนี่ยทั่วโลกอะ
อืมความขัดแย้งมันมีหลาย
เออ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะ
อืม ใช่
นี่เหมือนไม่ใช่อะไรแค่เจนนี่เห็นไหมเจนนี่เทียนโพสุวรรณอะ
อ๋อไปเขมร
แล้วไปโพสต์อะ
เออเฮ้ยเขาโพสต์อย่างนั้นจริงเหรอเราก็ไม่ได้เข้าไปดูในไอจีเขาเนอะ
เออ คือเขาเองเขาไม่ได้ต้องการจะพูดอะไรทำนองนั้นหรอกคือเหมือนมันเพลงที่แบบจะสื่อถึงตัวเขาเองอะ
เออ
เออจะสื่อถึงตัวเขาเองเขากำลังอะไรสักอย่างจะมันจะเล่นหนังเล่นอะ
เขาบอกว่า มันเคยเป็น
อืม
ของเรามาก่อน
เอ อเออ
where
อืมอืม
we belong หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วก็โพสต์ประมาณนี้แล้วก็ต้องลบ
อืม โหเจอทัวร์เขมรลงเข้าไปทีเดียวอ่ะต้องลบเลย
เออ ใช่โอ้โห
อืมก็บอกแล้วเรื่องแบบนี้นะคืออย่าไปยุ่ง มันเรื่องละเอียดอ่อน
อืมมันอ่อนไหวมากใช่
อืม
แม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงเอ๊ะเขาเดี๋ยวเขาเอาคำพูด
ไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยวเขาเอาคำพูดเราไปออก
<laughs> อืม
จริงอะไรก็ไม่รู้เออ
อืม เออเนี่ยคุณทักษิณนะ
เพราะว่าเมื่อก่อนหลายแต่เขาไปเที่ยวที่ไหนพี่นครวัดเหรอ
อืม ใช่
อ๋อถ้านครวัดอ๋อเออมันอยู่เสียมเรียบนี่นา
เสียมราช
เออนั่นแหละเรียกแบบเขมรเสียมราชเสียมราชเพราะว่า
เออเนี่ยคือจำขึ้นใจเพราะว่านายกสมัครบอกเอาไว้
ใช่หาว่าเราแพ้ไงเสียมเรียบเสียมคือสยาม
อืมเสียม คุณผู้ฟังจำกันไว้เลยนะแล้วต้องบอกเนี่ยบางทีนะผู้ประกาศบางคนเข้ามาก็จะเรียกแบบเสียมเรียบเสียมเรียบเสียมเรียบเนี่ยก็คือ
เขาก็
ไทยแพ้
ก็คือเสียมคือสยามเรียบก็คือนั่นแหละ
เรียบเป็นหน้ากลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือคำที่เขมรเขาตั้งแต่ของเราอ่ะคือเสียมราช
ก็คือเหมือนรัฐอ่ะ
เพราะนั้นใครอย่าได้เผลอพูดเสียมเรียบนะคะ
คือพอดีภาษาอังกฤษเขาไงเขาเขียนเสียมเรียบเสียมเรียบ นั่นแหละเพราะว่าก็ถ้าสมัยรัชกาลที่5เนอะก็ ถ้าเรื่องประวัติศาสตร์อ่ะโอ้ยคุยกันก็ทะเลาะตลอดแหละ
มันเป็นเรื่องปกติอ่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันก็อย่างนี้แหละ อ่ะ มา ไปไหนต่อเล็ก
เอาตบท้ายที่นี่ไงเรื่องของกระทรวงกลาโหมไงที่เราต้องจับตามองไงเพราะว่าตอนนี้แม้ว่าในรวมไทยสร้างชาติเขาอาจจะเหมือนดูแล้วคงไม่ยอมยกเก้าอี้โควต้านี้ให้กับทางทหารเพื่อมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมหรอกเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูไปอ่ะคุณอ้วนก็มาเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงคุมกลาโหมแล้วคุณสุทินก็อยู่คืออาจจะไม่จำเป็นต้องมีรัฐมนตรีช่วยตรงนี้เขาก็อาจจะเอาไปเป็นข้ออ้างได้ว่าอาจจะเจรจากับทางสายที่เคยเจรจาไว้สายทหาร
ว่าไปจริงๆอ่ะคือคุณภูมิธรรมเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงจริงก็คือคุณทักษิณนั่นแหละ
ใช่ นั่นแหละ
นี่แค่เป็นตัวแทนเฉย
สายตรงมาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดว่าก็คงจะให้เป็นโควต้าของฝ่ายการเมืองหมายถึงว่ารวมไทยสร้างชาติอะ ลงเก้าอี้แทนคงจะไม่ได้ตั้งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมหรอก แต่ว่าในส่วนของคุณสุทินเนี่ยตอนนี้พอทางคุณภูมิธรรมมาเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็รอดูกันว่ามันจะมีอะไรที่คือพี่เข้าใจไหมคือทางทหารเนี่ย เขาก็เหมือนอยู่ระหว่างการปรับตัวว่าเอ๊ะตกลงเอาไงแน่จะเอายังไงกับกองทัพจะ เอ๊ะเอาคุณภูมิธรรมมาเนี่ยมันมีอะไรแฝงมากกว่าที่เราคิด1 2 3 4ไหม มันจะเกิดความรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีอะไรแล้วคือตอนนี้มันเหมือนลุ้นน่ะว่าทางทหารเนี่ยเขาก็จะมองว่าเอ๊ะคุณทักษิณคิดอะไรอยู่ จะทำอะไรต่อไปเขาก็วิเคราะห์ได้1 2 3 4แต่เขาก็อาจจะนึกไม่ออกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่คุณทักษิณเนี่ยหวังผลจริงหรือเปล่า คือถ้าสมมติเราจะมองว่าเพื่อที่จะทำให้กองทัพเนี่ยมาแบบเป็นพวกหรือว่าเป็นกลุ่มเดียวเขาเรียกว่ามีความกลมกลืนกับทางฝ่ายรัฐบาลมันก็ไม่ได้เชิงนะเพราะว่ายังไงกองทัพเนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นคือมีความเป็นเอกเทศของเขานั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เกิดความขัดแย้งเหมือนสมัยก่อนไงใช่ไหมแล้วมันเป็นรัฐบาลผสมข้ามขั้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องอยู่กันแบบรอมชอม เพราะว่าถ้าฝั่งของการเมืองเนี่ยไปลุกไล่หรือว่าไปแบบล้ำเส้นเกินอ่ะอันนี้มันก็อาจจะอ่อนไหว เพราะฉะนั้นเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทางกองทัพก็รอจ้องอยู่ว่าเอ๊ะ ตกลงมาทำไมมามีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นช่วงของความการปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าฝ่ายพรรคเพื่อไทยเองก็บางเรื่องก็แบบไม่เหมือนจะมาเป็นไม้แข็งเลยให้แบบมาจัดการกองทัพเรื่องไม้แข็งเรื่องจะซื้ออาวุธเรื่องแก้กฎเรื่องกฎหมายรัฐประหารอะไรเงี้ยแต่บางอย่างเนี่ยก็เหมือนพยายามจะรอมชอม
อืม อืม อืม
เหมือนเขากำลังปรับตัวเข้าหากันอะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มรัฐบาลผสมข้ามขั้วได้มา
อืม
7-8 เดือนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอะยังอีกยาวไกลถ้ารัฐบาลนี้ไปครบเทอมอ่ะ3 ปีอีก3ปีกว่านะฮะ
อืม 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 นี่จะขำคุณผู้ฟัง
ว่า
คุณเทพพิษณุโลกอ่ะพิษณุโลก เจ๊เด้งเสียงสาวก็อายุมากเลยแสดงว่าคุณหน้าแก่แน่เลย
พี่เด้งอะหน้าเด็กจะตายจะบอกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ก็บอกเจ๊เด้งเสียงสาวกว่าอายุมากเลย คืออ่านแล้วก็ขำอ่ะ
ไม่หรอกอาจจะแบบเป็นพ่อเล็กเสียงแหลมด้วยไง
<laughs>
เสียงแหลมมันก็เลยดูแบบว่า
อ่านไม่เห็นแล้วก็อดไม่ได้เนี่ยขำ
คอนทราสต์นิดนึง
วันนี้คนดูเยอะไหมอ่ะ
ตอนนี้เหรอ899คนโอ้เลขสวยนะคะ
เออ จะ 900 ก็ไม่900นะ
899 คน เลขเล่นเคสไงเล่นเคส99
เออ มันควรจะต้องเป็น999มากกว่า899นะ
เนี่ยคุณนิดหน่อยบอกจมูกข้าวเนี่ยไปตั้งแต่สีแล้วเอาอะไรมาเหลือ
อืม อืม อืม
คุณสมจิตบอกว่าอยากได้ข้าวหอมมะลิดั้งเดิมต้องกินซ้อมมือ
อืม ไม่ต้องอะไรที่พอพูดถึงเรื่องจมูกข้าวต้องพูดถึงเรื่องนั้นไงที่คุณภูมิธรรมเขาบอกว่าซาวน้ำ5น้ำอ่ะแล้วก็เอาเทปอ่ะมาเปิดเลยคนที่ซาวน้ำมัน15น้ำ
15น้ำ
แล้วแกบอก5น้ำ
อะไรจะเยอะขนาดนั้น
เออ
แล้วมีคนเอามาแซวไม่รู้ของจริงไหม
เออ
แอบมือคนซาวข้าว 15 น้ำ
เออคงไม่จริง คงไม่จริงหรอก
ไม่
เออแต่อันนั้นน่ะส่งกันแบบโอ้โหระเบิดระเบ้อมาก
ฮามาก ใช่คือคงจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกใช่ไหม
อืมอืม
พี่เมื่อวานภาพใหม่ใช่ไหมที่คุณทักษิณไปเดินอ่ะเขาเรียกว่าอะไรสยาม
อืม ใช่ใช่ เออ ไม่ใช่ไม่ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล
พารากอนอินเตอร์นะอ๋อแถวนั้น
คืออยู่ติดติดกันกับเกสรไงเออ
อ่า อ๋อเขาไปเป็นครอบครัวเลยเนอะคุณหญิงพจมานเนอะน่ะข้างหลังอ่ะ
เออข้างหลังอ่ะน่าจะเป็นคุณหญิงพจมานไม่ได้ครอบครัวแล้วก็เห็นคุณนุ้งอิงแค่นั้นเองแต่คุณนุ้งอิงเนี่ยก็สามีถ่ายรูปเปล่าไม่รู้เพราะว่ายังไงสามีกับคุณนุ้งอิงเขาไปด้วยกันอยู่แล้ว
เออ เออ เออหรือไม่ก็อาจหรือไม่เอมเขาอาจจะเดินอยู่แถวแถวนั้นด้วยกันหรือเปล่า
อืม อืม อืม
โอ้โห
นี่พอพูดถึงนี่นะนี่
อะไร
ไปเห็นแบนเนอร์อยู่อันหนึ่งอะ
อืม
เรื่องของการวางตัวบุคคลเนี่ยเออเห็นแล้ว เขาบอกว่าย้อนเครือข่ายนะในตระกูลน่ะที่เขาวางไว้อะเออเพิ่งรู้นะอย่างลูกของคุณพายัพชินวัตรเนี่ยก็เป็นเลขารัฐมนตรีกลาโหมด้วยเหรอ
อืม เดิม
อ๋อเหรอ
เดิมอันนี้ตามโผเดิมไงเป็น
อ๋อพอพงษ์ชินวัตรเลยเนี่ยนะ
เออเป็น
และคุณพายัพตอนนี้มีตำแหน่งเป็นอะไร
ไม่มีแต่ว่าเป็นที่รู้กันว่าเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว
เออ เออ และนี่มีน้องสามีของคุณพินทองทาด้วยนะสรพันธ์คุณากรวงศ์ก็มีตำแหน่งอยู่ด้วยนะ
อืมโอ
เออเพิ่ง้รู้เนี่ย
เออ
เออเป็นเลขารัฐมนตรีช่วยคมนาคม
อื
เออเนี่ยเดี๋ยวเขาวางไว้
บาง ทีนามสกุลมันไม่ใช่ในอันนี้บางทีเราก็ไม่รู้จักเนอะคือหมายถึงว่าถ้าไม่ใช่ชินวัตรดามาพงษ์อะไรอย่างเงี้ยนักข่าวบางทีเราก็ถ้าไม่สนิทเราไม่รู้
อืม อืม เออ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  อืม เนี่ยเขาทำแบนเนอร์วางไว้แล้วว่าเป็นใครเป็นใครบ้างอ่ะหมดเวลา
หมดเวลาแล้วนะก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะแล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่เสาร์หน้านะนี่คุณวันธนาบอกทานข้าวหงทอง <laughs> หงทองก็ขายดีเหมือนกันนะไว้พบกันใหม่เสาร์หน้านะแล้วก็เจอเราในชั่วโมงข่าว Exclusive 4 โมงเย็นถึง
<chuckles> ค่ะ
5 โมงเย็นค่ะวันนี้ขอบคุณทุก
อืม
เสียงชมเสียงสะกิดเสียงด่าอะไรก็ตามนะขอบคุณนะรับไว้ใส่ใจเลยนะฮะขอบคุณไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
<chuckles> <chuckles> สวัสดีค่ะ